ครับสวัสดีมิตรแกนแฟนๆที่รอและรับฟังทุกท่านนะครับผม มื้อนี้พี่น้องมาพบผมพอครับเฮาสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมนะครับ มื้อนี้ก็จะว่า มาผสมงัวนะครับผม ผสมงัวแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับ นกเขาคันหลายหลายพี่น้อง พอดีเลย เดี๋ยวจะ จัดขางคอกงัวนี่ให้พี่น้องเขาได้รับชมนะครับ ตัวนี้จะเป็นลำโดมนะครับผม ลำโดมลำโดม ลำโดมลำโดม เนี่ยมารอชมน้ำกันนะครับผมพี่น้องก็จะ นกปลาคันหลายอยู่ครับผม แต่ว่าผมรู้ว่ามันจะมาสู่บ่จะมาโตมาเถียงบ่นะครับ ไม้ก็จะเป็น กลางโคกขางลำโดมนะครับผมนี่ครับ ลำน้ำโดม นี่ครับนกปลา นกปลาอยู่นี่ครับ โอ้ลืมเอากล่องมานำพี่น้องอาจารย์ ลืมเอากล่องตัวที่เอ็น ตั้งอยู่กับนกมานำนะครับผม เพราะว่าไอ้ เอาไปชาร์จแบตเมื่อคืนนี้ครับ เมื่อเช้านี่ตื่นขึ้นมากับฝ่าวแห้งปวด ฝ่าวมาสมงัวให้กับเจ้า สมงัวสองเมียนะครับผมก็เลี้ยวแล้วล่ะ มันได้ก็จะมา ตอนนกเล่นแล้ววันนี้ คักหลาย ฝ่าวจนลืมกล่องนะครับ โอ้ไม้สวยพี่น้อง อาจารย์ มื้อนี้เราก็มากับเจ้าไหมไทยแหละครับผม ไม้สวยๆนะครับ นกปลาหลายหลาย บ่เคยมีใครมาต่อนะครับผม ถามคุณยายกับคุณตาเจ้าของที่อยู่เมืองเหลี่ยมนะครับ บ่มีไผมาต่อจักเทื่อเพิ่นว่า มันจะใส่ใส่วะ โอเคครับ เดี๋ยวจะใช้นี้นะครับผม ใส่นกอย่างนี้นะครับ โอ้จะเสียดายพี่น้อง ลืมเอากล่องมา นี่ครับต้นเทียมครับผมอาจารย์ โอเคครับผมเดี๋ยวเขาเนี่ยใส่นกครับผม ผมอาจารย์ ไหมไทยจัดแล้วครับ เจ้าไหมไทยจัดแล้วครับ <laughs> ริวตันเสียงแหลมนะครับ ไหมไทยจัดริวตันเสียงแหลมนะครับ ดูครับผมอาจารย์ เรียบร้อยครับผม ริวตันเสียงแหลมนะครับ ติดนิ้วนะครับผมอาจารย์ เธอลงมาทำไม มากับขึ้นหาละแปดลักนะครับ โอ้ย เออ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  <laughs> ไปไม่ไปโอ้ยตายตาย คือเจ็บเถอะพี่น้องอาจารย์ เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยริวตันเสียงแหลมก่อนนะครับผมอาจารย์ จะไหมไทยนาจะเห็นนกป่าครับ ดึงกัน แต่ว่าผมบ่เห็นนะครับ เดี๋ยวก็เรียกเดี๋ยวก็โยนเดี๋ยวก็ขู่อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกทีนะครับผม ตอนนี้กลับมาโยนแล้วนะครับ มากันทั้งเหียกทั้งขู่ โอเคครับเดี๋ยวเราลุ้นกันครับผม ว่าจะดึกบ่ริวตันเสียงแหลมอีกบ่ ล่วงแล้วครับ มารวมแบบบ่เถียงเลย เขารวมต้นบ่ถึงสิบวิครับลงเลยครับ เจ้าไหมไทยอัดขนาดเลยตอนนี้ เอาเบิ่ง เอาลูกเอาไหมไทย สู้ๆลูกเสียดายแต่บ่ได้บ่ได้ตั้งกล้องนะครับ ลงเอากล้องมานำนะครับผม ฝากมาสมงัวครับลงเอาเลยลงเอากล้องมานำนะครับผม เอาลูกเอาไหมไทยเอา ตีกันแล้วครับ <coughs> ขึ้นแปดหลักนะครับที่ผมใส่ เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง ยินแต่เสียงนกต่อครับ ติดแล้วบ่ นกป่าบ่คู่แล้วครับ ติดบ่ ฮะ มันยังบ่เห็นนกนะครับ อาจารย์วัดดวงบ่ครับ มันบังต้นไม้นะครับผม วัดวัดดวงนี่ครับ ได้ก็เอาบ่ได้ก็แล้ว แบบวัดดวงนะครับ ขึ้นแปดลักนะครับเรียบร้อยครับผม ไหมไทยจัดให้แล้วนะครับ โอ้เสียดายน่าเสียดายครับผมอาจารย์ เอาหมดลงเอากล่องมานำนะครับผม จะเลยเสียงกลางครับ นี่ครับจะไหมไทย แปดลักกระจัดได้นะครับผม สำหรับคืนหมานสายเสื่องเขานะครับผม บ่ฮาจะใส่ร้ายหรอกครับผมอาจารย์ ของแท้เขานะครับผม เต็มคอครับตัวนี้ เต็มข้อครับเต็มข้อ เต็มข้อครับผม คืนหมานสายเสื่องนะครับผม ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจคืนมันหมานคมๆนะครับผม ก็โทรกิ่งกลางกันแลบแกบกันเข้ามาได้นะครับผม ที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง หก สาม หกนะครับผม ขึ้นมันสายเสื่องนะครับผมชุดสิบห้าลักนะครับ โอ้ของยังดวน แต่ว่าตัวนี้ผมใส่แค่แปดลักนะครับผม ผมกี่ขานปลดนะครับ อ่ะถูกไหมไม่ใช่ ดู ดูดู ไหมไทยนี่ก็ทายขนนะครับผมอาจารย์ ก็ เล่นยังบ่เต็มที่ปานใดนะครับผม จดนกใส่ก็ยังบ่คู่นะครับ ทายขนครับ เจ้าไหมไทย โอ้ยบ่ได้ตั้งกล้องเลยครับพี่น้องเลยบ่ได้เบิ่ง ลีลานะครับผม นี่นะครับมาต้นนี้ บ่ถึงสิบวิครับ ไหมไทยคู่ใส่หลวงลงมาเลยนะครับผมอาจารย์ โอเคครับผมอาจารย์เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนกก่อนนะครับผม หลักต่อไปเราจะเอาเจ้า ไหมไทยใส่ไว้นี้นะครับผมอาจารย์ มีมีคอกหัวที่เราผสมไปเมื่อกี้นะครับ มีเสียงนกขันอยู่นี่เดี๋ยวสิลองเอาไหมไทยใส่ลองมึง มันจะมาบ่ ส่วนเจ้าฟินแลนด์เนี่ยดึงกันอยู่ทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้เจ้าไหมไทยก็จัดอยู่นี่ครับ ลักแรกจัดนกเอียงอยู่นี่ ลักที่สองจัดนกเขาอยู่นะครับ ห่างกันประมาณสิบห้าเมตร นี่ลักลักนี้ลักที่สามจะใส่หนีล่องมึงนะครับ ยินเสียงนกอยู่นี่ โอเคครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับผม เดี๋ยวเจ้าไหมไทยใส่นี้แล้วครับ นี่ดึงเอาเลยข้าวเดียวแป๊บเดียว กี่คุยครับ ขออยากใส่นกครับผมอาจารย์ น่าจะมีนกเขารวมเจ้าไหมไทยนะครับ ผมก็บ่เห็นคือกัน เห็นแต่หน่อไม้นะครับ หน่อไม้หลายๆพี่น้องอาจารย์ เจ้าของเพิ่นก็ หนีเข้าไปในบ้านแล้วนะครับ สงสัยเห็น ได้ลักหน่อไม้ไปแกงใส่นกเขาอยู่นี่ อาจารย์เคยกินบ่ครับแกงหน่อไม้ใส่นกเขา ไหมไทยกำลังดึงอย่างหนักนะครับ โอเคครับผมอาจารย์เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนะครับผม ล่วงแล้วครับผมล่วงแล้ว มันจะสู้วะ ไหมไทยคู่แล้วครับ เสียงใหญ่ครับเสียงใหญ่ นกป่าเสียงใหญ่ครับ เสียงใหญ่คู่หลักๆนะครับ ยังวันติดนะครับ เอาเอา ขึ้นมันสายเสิร์งนะครับแปดหลักนะครับ จะติดบ่ตัวนี้ แต่นกป่าคู่บ่ย่างครับคู่ยืนอยู่โอ้ย เสียงใหญ่ครับ เสียงใหญ่คู่หลักๆนะครับ โอ้น่าเสียดายเนาะพี่น้องบ่ได้ตั้งกล้องให้อาจารย์ได้เบิ่งนำกันนะครับ มันฟ้าวเนาะ เดี๋ยวผมว่าจั่งใด เอาตีกันแล้ว ยังบ่ติดนะครับ คือบ่ติดเด้อคือ อืมบ่กล้าเข้ามาตีครับผมอาจารย์ บินหนีซื่อๆครับ ลงมาอยู่คู่อยู่แต่บ่กล้าเข้ามาตีนกนะครับ ยืนคู่อยู่กับหม้องแล้วก็บินหนีไปซื่อโอ้ยเงือดไหล เดี๋ยวเราหล่นมาอีกนะครับผมเผื่อมีตัวใหม่เข้ามานะครับ ลงมาอีกแล้วครับผม ตัวใหม่ลงมาครับ เอาไหมไทยคู่แล้ว นกป่าคือบ่กล้าเถียง โอ้โอ้ยฝงขึ้นซื่อๆนะครับ หามันนี่ น่าจะเป็นนกตัวเมียนะครับผม บ่สู้ครับ ไหมไทยคู่ใส่ฝงดงขึ้นซื่อๆนี่ หามันนี่ ดึงเอาลูกดึงเอา บ่ได้ทำดอกพี่น้องเอ้ยอาจารย์ โอ้ตัวเสียงไงเป็นตะไดครับเสียงไง ลงมาคู่คู่คู่บ่ย่างไปใช้อยู่คือยืนคู่อยู่หม่องเก่า พอคู่แล้วสองจบสามจบแล้วก็บินหนีไปซื่อๆเอา คักหลาย นี่บอกเขาว่า แกล้งคอกกะลาให้หมาดีใจ เอาเอาไหมไทย เร็ว ไหมไทย เจ้าไหมไทยก็บ่คึกปานใดนะครับผม เล่นๆหยุดๆนะครับ โอ้ยนกทายขนครับนกทายขน โอ้ย เขาก็จะเก็บแล้วครับผมหิวข้าวหิวน้ำแล้ว ก็จะกลับบ้านไปกินข้าวซะก่อนนะครับผม พาเจ้าไหมไทยไปพักซะก่อน โอเคครับผมอาจารย์เจมส์ก็ นำนกเข้าไปในป่าผมไปเรื่อยๆไปทางไหนบุนี่ เดี๋ยวเก็บนกเสร็จนี่ก็จะได้โทรหากันแล้วครับ โอเคครับผมพี่น้องอาจารย์เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนกครับผมกลับบ้านไป ตั้งลำไม้ซะก่อน เกือบได้สามแต้มนะครับ นกตัวบุกเสียงไงแต่มันลงมาหนีนะครับ ลงมาคู่กอโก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 ตอนบนยางเขามาตีนกนะครับ พอบอกเสียงไงตอนนั้นบินบินหนี มีนกตัวเมียมาอีกนะครับบินมาลงนี่มองที่ผมนั่งอยู่ขาผมมองซื่อนี่ นี่ครับ บินมาลงนี่อีก นกต่อคู่ใส่บาดนี้ก็ฝงดงหุ่นบินกลับไปทางหุ่นเลยนะครับโอ้ย แบบนี้ก็มีด้วยแหละ ก็ฝากไว้น้ำเนียด้วยครับผมพี่น้องฝาก กดติดตามให้พวกเขาน้ำเนียสายเสื่องนกเขาใหญ่ต่อดินนะครับผม อาจารย์ ก็ สำหรับนกต่อเขาก็ยังมีแบ่งอยู่นะครับผม นกฝึกก็มีอยู่นะครับผมลูกนกก็ยังมีนะครับ ลูกนกลูกนกเข้านี่ก็ขายบ่แพงนะครับผมอาจารย์ ราคากันเองนะครับผม ช่วงนี้ช่วงนี้ขายอยู่ นกอายุสองเดือนนี่ลายข้อเริ่มออกแล้วนะครับผม ก็โทรกิ่งกลางกันแลบแก็บกันเขามาเลยนะครับผมใครสนใจบ่ว่าจะเป็นนกหรือว่าจะเป็นคลื่นนะครับผม มีแบ่งนะครับ โอเคครับผมสิบ่ได้บอกหลายอย่าห่าง บ่ทันเช้าเด้นี่ สิเมื่อเอากล่องซะก่อนนะครับผม สิตั้งกล่องให้พี่น้องเราได้รับชมกัน ไปกันครับผมเก็บนกครับ ง่ายไหม บ่เมื่อยบ่ มาแตะปลาบ่หันนี่ครับผมอาจารย์ เจ้าไหมไทยครับ เจ้าไหมไทย ว่าให้มาเศร้ามีแห้งโมเมนตัวนี้ แห้งมาเห็ดมันเมื่อยกว่าเก่า เจ้าไหมไทย เจ้าไหมไทย หลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้วก็เดินทางมาหอดไม้แล้วนะครับ พอดีขับรถมาเห็นนกตีตะไลอยู่นี่นะครับผมอาจารย์ เป็นเขาไถหน้าไห้ใหม่ๆนะครับ นกมาลงกินอยู่นี่นะครับผม ตีตะไลยำไลกันเสี่ยวนะครับ แต่ว่าบ่มีหอดโฮมที่ใส่นะครับ ใส่กลางแดดเลยบ่ แดดก็แดดอ่อนๆครับ อาจารย์ขี่กระตือโกก เห็นนกตีตะไล โตนรถแล่นเลยครับ มาก็เจ้าฟินแลนด์นะครับผม ครับผมอาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฟินแลนด์ออกงานมา
แม่นแม่นเด็กดังก็ออกคือเขาครับไม้
เห็นนกตีตะไลจอดจอดจอดลูกพี่จอดจอด จัดนี่เลยโอ้ย จัดก็จัดทนตัว
ไม้เด็กดังก็
โอเคครับผมอาจารย์ เขาก็จะใส่แท่นี้สิประชันกันนะครับผม จะเสียงกันอีกนะครับไม้นี่ เอามัน ปลาเพิ่งมึง โอเคครับเดี๋ยวผมหาหม่องใส่นกแป๊บนึงนะครับ ไม้ไทยดึงจนแขนลอยนะครับ บ่มีเนาะบ่ลงนะครับ ใส่ครบเบิดทุกขบวนท่าแล้ว โผนไปสามสี่ดอก เทิงโผนเทิงเหียกเทิงคู่เทิงโยน บ่ลง นกนกลงของจานเจียมนะครับแต่มันบ่สูนะครับ ลงหากินไป นกหลาย นกหลายครับแต่มันบ่สู เดี๋ยวขออยากเก็บนกครับผมย้ายไม้นะครับ มีนกเขารวมเจ้าไหมไทยอีกแล้วครับผมอาจารย์ ไหมไทยกำลังดึงอย่างหนัก ลุ้นว่าจะเป็นโตคู่อ่างบ่ครับผม มีนกคู่อ่างอู้หลายคำครับอยู่นี่ ตอนแรกผมใส่อยู่ฝั่งทางบน มันบ่ข้ามไปนะครับ ผมก็เลยย้ายนกนำมาหามัน มันตีตะไลกลับไปกลับมาอยู่นี่นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นโตคู่อ่างบ่ คันจำบ่ผิดผมก็ว่ามันอ่างหกเจ็ดคำพู้นนะครับ เดี๋ยวต้องรอลุ้นนำกันนะครับผมอาจารย์ จะล่วงบ่ ล่วงครับล่วง ผิดคิวครับผิดคิว บักอ่างบ่ลงครับ เป็นลงมาเป็นตัวเสียงน้อยๆครับ อึ๊บ นกป่าเงียบครับ มันแนมบ่เห็นนะครับ บังหญ้า ผมใส่ในกระแทกขาดมันก็ อยู่ต่ำๆเนี่ยครับ เงียบครับ คือบ่เห็นบินขึ้น น่าจะเป็นนกแม่ครับ นกผู้น่าจะอยู่เทิง นกผู้บ่กล้าลงครับ เสียงน้อยน้อย ลุ้นลุ้นแพ็คคู่ครับมันจะลงมาบ่ ขึ้นแปดลักลุ้นแพ็คคู่เป็นจั่งใด เดี๋ยวตัวลงมาก่อนเงียบแล้วครับ แต่ขึ้นติดคือบ่เห็นบินขึ้น เอ้าเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปชมตัวเฉลยกันครับผมอาจารย์ โอ้น่าจะเป็นนกแม่ครับลงมาก่อนครับ คู่กอกกอกข้าวเดียวก็เศร้า นกผู้บ่กล้าลงนะครับผมอาจารย์ พุ่นบินไปแล้วตัวผู้ อืม ตัวผู้เป็นนกเสียงกลางไปใหญ่เลยนะครับผมอาจารย์ เต็มคอครับเต็มคอ อู้ เบิ่งก่อนนกผู้หรือนกแม่ ส่งคือนกผู้อยู่ โอ้น่าจะนกแม่แหละครับตัวนี้น้อยหนึ่ง เดี๋ยวมึงตะเกียบ โอ้มือเดียว <laughs> จับยากนะครับผมอาจารย์ ไหมไทยจัดแต้มสองครับมือนี้ ตีอย่างเดียวเว้ย โอเคครับผมอาจารย์เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนกนะครับผม น่าจะนกแม่แหละครับ ตัวนี้หน่อย มากับขึ้นแปดลักนะครับผมอาจารย์ อาจารย์ท่านใดสนใจกับโทรกิ่งกลางกระเล็บแก็บกันเข้ามาเลยนะครับผมสำหรับขึ้นนะครับ โอเคครับเก็บนกแป๊บนึงครับผม ครับผมอาจารย์เขาก็ เก็บนกเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะ เดินทางกลับแล้วครับผม จะไปทำงานนะครับผมจะไปผสมมวยเพิ่นนะครับ ก็บ่ได้อยู่ไกลนะครับผมก็สัมบานในของแหละครับผม จากนี้ไปหอดบ้านผมก็ประมาณสองกิโลนะครับผม มื้อนี้ก็มันๆอยู่ครับ จะไม่ไทยกดไปสองแต้มนะครับผม แต้มที่สามกดไปนะครับผมมันนกมันลงมาแล้วมันบ่เขามาตีนกนะครับ แต่ว่าก็คู่สู่คู่สู่อยู่สองตาดสามตาดแล้วก็บินหนีไปซื้อนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับผมเล่นดีครับผมจะไม่ไทยมื้อนี้ นะเป็นที่น่าประทับใจนะครับผม มีทุกรูปแบบนะครับผมจะไม่ไทย โผนคู่ก็มีนะครับผมแลนคู่ก็มีนะครับ สำหรับเจ้าไม้ไทยมื้อนี้หมานกระมูนะครับผม มาสามต่อนะครับมีเจ้าไม้ไทยกดไปผู้เดียวสองแต้มนะครับ ฟินแลนด์ของอาจารย์ เจมกับนก <laughs> ลง เขามาตีนกต่อก็โดดเอาอยู่ข้างนอกว่าเขามาหาคืนนะครับ
ยอมครับยอม ตีฟรี ไม่ใช่กระจอกเว้ย
<laughs> ตีแล้วแลนนะครับ จะฟินแลนด์ถือตีถือตีแล้วแลนนะครับผมอาจารย์ ก็ ฝากพี่น้องกดติดตามให้พวกเขาสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินนั่นด้วยครับผมพี่น้องอาจารย์ ใครอยากได้จะเป็นนกต่อหรือว่าจะเป็นนกฝึกหรือว่าจะเป็นลูกนกหรือคลื่นมันหมานคมๆเฮาก็มีนะครับผม โทรกิ้งกังกันเล็กแป๊บกันเขามาได้นะครับผมที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง หก สาม หกนะครับผม สำหรับผมวันนี้ก็มากับคลื่นแปดลักนะครับผมอาจารย์ แปดลักกระจัดได้นะครับผมบ่หาแต่ใส่หลายหรอกครับถ้านกมันหมานนะครับผมพุ่นแล้ว <coughs> โอเคครับผมพี่น้อง เฮาก็จะทีมไทยไปด้วยคลิปของเจ้า ไม้ไทยแหละครับผม จับเฉลยตัวที่สองนะครับผมพอดีเขากลับไปเอากล่องมา คลิปก็บ่งามนะครับผมอาจารย์ลงมาแป๊บเดียวมันก็ถือแล้วนะครับก็เลยบ่จวดจัดไปเลยนะครับผม โอเคครับผมสายซึ่งนกเขาใหญ่ต่อดินก็จะขอลาพี่ลาน้องไปณโอกาสนี้นะครับผมก็สิขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมไปชมคลิปของเจ้า ไม้ไทยกันได้เลยนะครับผม